อะไรอยู่ในกระเป๋าอะ เอองั้นลองอันนี้ดูไหม ตัดชุดออกมาจากแมส เอลซ่าลองใส่ดูสิ
Okay.
แล้วก็ใส่ขอบผ้าด้านล่าง
Hmm.
ทุกคนจะต้องใส่หน้ากากนะจ๊ะ เอลซ่าโอเคไหมป่วยเป็นอะไร วันนี้คุณหมอมอมมี่ลองเล็กมาเข้ากะดึกมาตรวจคนไข้เหรอคะ เชิญค่ะอ๋อสวัสดีครับคุณหมอ
Hi.
โอ้โหบอกแล้วไงว่าอย่าวิ่งเร็วอะ ช่วยทำแผลให้หน่อยสิ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คุณหมอบอกว่าทำแผลให้หน่อยอ๋อได้เลยรู้ไหมติดผ้าก๊อซแบบนี้ไม่หายเร็วหรอกนะมากอดกันดีกว่า อ๋อมีการรักษาแบบนี้ด้วยเหรอ ว้าวรู้สึกดีขึ้นเลย โอ้เอลซ่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ คุณหมอคะฉันรู้สึกไม่โอเคเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ให้ฉันกอดหน่อยเดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้นเองแหละมาม่า อ๋อรู้สึกดีเลย อ๋ออ๋อไม่นะ เอลซ่ามีแขนยาวเหรอ เออมันควรเป็นแบบนี้เหรอคะเออไม่นะกับคนอื่นก็ปกตินี่นะฮะแปลกดีจังเลย มาทำเอลซ่าลุคใหม่กัน นี่แขนเธอไปไหน งั้นมาทำลวดยาวๆ โอเคเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำลูกโป่งมา แล้วก็ตัดกระโปรงจากผ้าแบบนี้เลย ใส่ชายผ้า ว้าวสีทองสวยจังไม่ว่าเอลซ่าจะไปที่ไหนทองคำก็โปรยปรายอยู่ข้างหลังเธอว้าวพอใส่ถุงมือสีขาวแล้วก็ผ้าคลุมที่เต็มไปด้วยลายหิมะแล้วดูสวยจังเลย โอลาฟอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ใช่เอลซ่าเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลฉันรู้สึกเหงาจังเลยฉันเป็นห่วงมากดื่มกาแฟอ่านหนังสือก็รู้สึกฟุ้งซ่านแต่แล้วแขนยาวๆก็มาสะกิดเขา โอ้ ใครอะ ถ่ายดูสิ เออเอลซ่าเหรอ โห นี่เธอเป็นแม่นาคแล้วเหรอเนี่ย ใช่อันนี้เขาเรียกว่าพลังของมอมมี่ลองเล็กเธออ่านหนังสืออะไรอยู่ เออก็แค่นิทานอ่ะ งั้นขออ่านด้วยคนได้มะ ดูสิฉันไม่ต้องเดินไปถึงตู้เลยก็หยิบหนังสือมาได้แล้วอะแต่ว่าทำไมมันเล็กจังเลย อ่านไม่ออกต้องใช้แว่นตาซะแล้ว โอ้โหมือยาวดีจัง <laughs> ดีขึ้นหน่อยพลังใหม่เนี่ยแปลกดีนะ <laughs> นำขวดมาได้เลย แล้วก็ตกแต่งด้วยดวงดาวจากนั้นก็ลูกปัด แล้วก็ใส่ตะกร้าลงไปนะ ว้าวของข้างในสวยจัง กลิตเตอร์เองก็สวยวิบวับเลย เด็กๆจะต้องชอบอย่างแน่นอน สาวๆมาเดินเล่นที่สวน เด็กๆชอบไหมจ๊ะ เย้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 หนูด้วยหนูด้วย <laughs> ดีจังเลย แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป โอ้โอ้ไม่เธอทั้งสองคนช่วยด้วยช่วยหนูด้วยไม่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 ทำไงดีแล้วเอลซ่าก็มาช่วยเอาไว้เธอช่วยเบบีทั้งสองคน มาแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะปลอดภัยแล้วจ้ะโอ้แขนยาวๆของคุณน่ะช่วยเบบีของฉันเอาไว้ เอลซ่าทำเรื่องดีๆอีกแล้ว ตัดผ้าขนปุยออกมาเลย แล้วก็เย็บ จากนั้นก็ผูกโบ แล้วก็ใส่เพชรลงไปตรงกลาง อ๋อนี่คือแขนเสื้อเหรอ เวลามีแขนยาวแล้วก็ต้องตัดเสื้อใหม่ เฮ้ยหนาวจังเลย ถุงมือสั้นๆแบบนี้ไม่พอ ทำไงดีนะอากาศหนาว ฮะนั่นอะไร สวัสดีค่ะขอฉันผิงไฟหน่อยได้ไหมอ๋อเชิญเลย เฮ้ย ดื่มชาร้อนๆไหมเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ขอบคุณนะอร่อยมากเลยอ่ะเอานี่ไปสิ คือฉันไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วเธอก็เปิดฝา ว้าวข้างในมีอะไร ถุงมือยาวๆนี่เอง แขนยาวๆของเอลซ่าไม่หนาวแล้ว แถมยังสวยอีกต่างหากอุ่นมากๆเลยนะ ดีจังนะที่เธอชอบ นำเมนทอสมาได้เลย วงกลมเหรอดีแล้วก็ติดกรอบอ๋อเปลี่ยนสีได้ด้วย จากนั้นก็ต่อไม้ ลองต่อเจ้าลวดนี้ดู ตรงเนี้ยจะมีไฟ ว้าวน้ำแข็งขึ้นเยอะเลย เมืองแห่งโพนี่รถติดซะแล้ว อ๋อจะข้ามถนนยังไงนั่นน่ะสิไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเออเออไฟจราจรเสียซะแล้ว ขนาดคนขับรถก็ยังเฮ้ไม่อุบัติเหตุ ช่วยด้วยช่วยด้วยสิ เสียงร้องไห้ทำให้เอลซ่าปรากฏตัวขึ้นด้วยความสามารถของแขนที่ยาวเอลซ่าเลยช่วยยกรถขึ้นมาและก็ช่วยซ่อมไฟจราจรเอาเลยจ้าทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วเลยนะขอบคุณนะเอลซ่า ว้าวเอลซ่าได้เพื่อนใหม่เยอะเลย เราจะมาทำ chandelier กันนะ เริ่มจากติดไฟ แอล อี ดี ลงไป จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเพชรแล้วก็ริบบิ้น ว้าว chandelier ขึ้นรูปแล้ว เป็นอะไรที่สวยจริงๆเลย จากนั้นก็ระบายสีฟ้า แน่นอนต้องโรยด้วยกากเพชร มีคริสตัลตกแต่ง chandelier ราคามหาศาลเนี่ยสวยตระการตาจริงๆ โอลาฟกำลังหาของแต่งบ้านอยู่ ก็เพราะว่าฉันจะจัดงานเลี้ยงยังไงล่ะ โต๊ะของเราเรียบร้อย chandelier ก็เปิดแล้วเรียบร้อย เอ้าทำไม เป็นอะไรอีกล่ะเนี่ยเธอต้องเปลี่ยนหลอดไฟตอนนี้เลยเหรอ เออทำไงดี เออไม่ มันสูงเกินไป โอลาฟ เสียงอะไรอะ คือฉันขึ้นไปบน chandelier ไม่ได้อะ โธ่เอ้ยทำไมไม่บอกฉันล่ะ ฉันมีแขนยาวนะ ง่ายนิดเดียว ตอนนี้ห้องโถงก็เต็มไปด้วยแสงไฟ เย้สำเร็จ อ๋อเชิญเลยเชิญเลย ขอบใจ มาสายหรือเปล่า ไม่หรอก ดีจังเลยที่มาได้ มากอดกันไหม ตัดออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ติดฐาน ติดบอร์ดเข้าไป พ่นให้เป็นสีเงิน แล้วก็ใส่หินลงไปอีก จากนั้นก็ใส่ไฟฉาย นี่คือบิลบอร์ดของลาลิลู สามารถเห็นได้ทั้งตอนกลางคืนและตอนกลางวัน เอาละได้เวลาเปลี่ยนป้ายแล้วเลยนะ เราจะต้องทำอย่างระมัดระวัง เอาถังเอาไว้ตรงนี้ เฮ้ยงานลำบากจังเลย มีแปรงยาวก็ไม่พอเหรอ อ๋อไม่ตกลงไปแล้ว งานนี้เสี่ยงชะมัดเลย นี่เป็นอะไรหรือเปล่า ให้ฉันช่วยนะ ขอบใจ คือฉันต้องทำงานทำความสะอาดนะนะ ไม่งั้นโดนไล่ออกแน่ ไม่ ฉันไม่ยอมให้เธอโดนไล่ออกหรอก ดูแขนของฉันสิ มาช่วยกันมา แล้วสาวๆก็ช่วยกันทำงาน เพียงแค่แป๊บเดียว บิลบอร์ดก็ถูกติดตั้งแล้ว เย้ ดีจัง ขอบใจมากที่เธอมาช่วยฉันเอาไว้ ตรงนี้เป็นมุมของขยะ บอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นที่สำคัญนะ โอ้ไม่เจ้าแมวน้อยติดอยู่ข้างใน เออฉันได้ยินเสียงอะไร ใครกำลังลำบากเหรอโชเจ้าเหมียวน้อย เดี๋ยวฉันช่วยเองนะจ๊ะ แล้วก็มีคนวิ่งออกมาจากห้องน้ำ เฮ้ยเจ้าเหมียวจ๋าเป็นอะไร ไม่เป็นไรนะอ๋อจะดีไม่น้อยถ้าเธอช่วยฉันหน่อยลาลิลูจ๋าช่วยหน่อย ดัดลวดเลย ทีนี้ก็มีสปริงแล้ว แล้วก็ตกแต่งด้วยคริสตัล สวยเลยนะเนี่ย แถมยังเป็น handmade อีกต่างหาก เออเอลซ่าขอบคุณที่ช่วยนะ ว้าวเป็นกำไลที่สวยจังเลย เข้ากับฉันมาก แล้วทั้งสองก็เป็นเพื่อนรักกัน ดีจังเลยที่ได้เจอกันในวันนี้ ตอนนี้ได้เวลาของไอเดียใหม่ แขนข้างนี้พันรอบๆเลย ลองใส่ฐานดูสิแล้วก็ต่อไม้ ใส่โซ่ห้อยเลย แล้วก็ใส่หิน ว้าวมอสเยอะเลยแฮะ แล้วก็ห้อยไม้ เจ้าของเนี่ยตีแล้วดังเลย เอลซ่าน่ะรู้สึกเหนื่อยเวลาต้องเดินไปกับแขนยาวๆคือมันก็สนุกกันนะแต่ว่าฉันไม่รู้สึกเหมือนเป็นตัวเองเลยแล้วเจ้าแมลงก็พาเธอไปยังเครื่องดนตรีวิเศษอ๋ออย่างนั้นเหรอ นี่คือเครื่องดนตรีวิเศษที่สามารถล้างคำสาปได้ ทันใดนั้นเมื่อเธอเริ่มเคาะลงไปบนเครื่องดนตรีตรงหน้า หมอกวิเศษรอบล้อมเธอ แขนของเอลซ่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม เย้ ฉันเหมือนเดิมแล้ว ขอลองพลังหน่อยนะ ดีจังเลย แขนยาวๆเนี่ยให้มอมมี่ลองเลคไปเถอะ